เมื่อผู้ป่วยโรคไตเข้าร้านสะดวกซื้อนะคะ สามารถที่จะซื้ออะไรทานได้บ้างนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 แล้วก็ระยะที่ 5 นะคะ วันนี้อ้อมรวบรวมมาฝากทั้งหมด 10 อย่างด้วยกันค่ะ ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้และก็ทานได้ง่าย ๆด้วยนะคะ บางทีเนี่ยเราเดินทางเนาะก็ไม่มีเวลาคิดเยอะนะคะ รีบร้อนไปหมดเนาะเรามาดูกันค่ะว่า 10 อย่างที่ทานได้มีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือข้าวสวยค่ะ ขอให้เป็นข้าวขาวนะคะ ก็สามารถที่จะทานได้นะคะ ใน 1 ถ้วยเนี่ยเราทานได้สักประมาณ1/3เนาะ1/3ถ้วยเนี่ยก็เทียบเท่ากับข้าวประมาณ 2 ทัพพีนะคะ หรือว่าถัดไปก็จะเป็นไก่นะคะ เนื้อไก่ย่างนะคะ ที่แบบว่าเป็นไก่ย่างพริกไทยดำหรือว่าไก่ย่างเตาถ่านแบบนี้นะคะ ก็สามารถทานได้เนาะและถัดไปก็คือไข่ต้มสามารถทานได้เลย แต่ว่าในส่วนของไก่กับไข่เนี่ยเราก็ต้องดูนะคะว่าปริมาณที่เราสามารถทานได้ต่อ 1 มื้อเนี่ยหรือว่าต่อ 1 วันที่เราจะแบ่งทานเนี่ยอยู่ที่กี่กรัมของโปรตีนนะคะเราจะได้จัดปริมาณได้อย่างเหมาะสมนะอย่างไข่ต้ม 1 ฟองก็จะให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ ไข่ขาวอย่างเดียวนะคะก็จะให้โปรตีนที่ประมาณ 3.5 กรัมแบบนี้นะคะเราจะได้จัดให้เหมาะสมเนาะถัดไปก็คือขนมปังแผ่นสีขาวค่ะอย่างที่4นะคะนั่นก็คือขนมปังแผ่นสีขาวค่ะสามารถทานได้นะขนมปังแผ่นสีขาว 1 แผ่นก็เทียบเท่ากับข้าวสวย 1 ทัพพีนะคะถ้ามื้อไหนเราทานขนมปังเราก็ต้องไม่ทานข้าวสวยนะคะแล้วก็ทานขนมปังคู่กับแยมส้มหรือแยมสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะทาแยมสักประมาณ 1 ช้อนชาเพิ่มรสชาติเล็กน้อยแบบนี้ทานได้นะคะถัดไปนะคะอย่างที่ 6 ก็คือเป็นกลุ่มของผลไม้ค่ะแอปเปิลนะคะแอปเปิล1ส่วนก็ทานได้ประมาณครึ่งผลกลางหรือประมาณสัก 5-6 ชิ้นแบบนี้นะคะส้มโอค่ะส้มโอ 1 ส่วนที่ทานได้ก็คืออยู่ที่ 2 กลีบนะคะหรือว่าจะเป็นมะม่วงดิบค่ะมะม่วงเปรี้ยวนะคะสามารถที่จะทานได้นะคะมะม่วงก็อยู่ที่ 6-8 ชิ้นคำไม่จิ้มพริกเกลือไม่จิ้มน้ำปลาหวานนะคะย้ำว่าไม่จิ้มนะคะถัดไปในกลุ่มของขนมหวานนะคะขนมหวานก็ มีเฉาก๊วยนะคะเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมหรือว่าสาคูเปียกข้าวโพดนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างแถมให้ก็จะเป็นสลิ่มนะคะในน้ำกะทิก็สามารถทานได้แต่ว่าปริมาณการทานก็คืออยู่ที่ประมาณ1ถ้วยขนมหวานเล็กๆเท่านั้นนะคะและนี่ก็คือ ทั้งหมด 11 อย่างเลยเนาะแถมให้ไปด้วยนะคะ11 อย่างที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อผู้ป่วยโรคไตนะคะในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะที่ 5 สามารถที่จะทานได้นะคะสำหรับท่านใดที่รู้ปริมาณการทานของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของข้าวแป้งโปรตีนหรือว่าผักผลไม้แล้วเนี่ยก็จัดให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัวที่เหมาะสมหรือว่าเหมาะสมกับตารางสัดส่วนที่เราคำนวณได้ในแต่ละวันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่ได้คำนวณหรือว่ายังไม่รู้ปริมาณที่เหมาะสมของตัวเองนะคะแนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวิตมีสุขเล่มนี้ค่ะคู่มือเล่มนี้นะคะรวบรวมสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบและมีวิธีการคำนวณหาสัดส่วนอาหารที่เหมาะสมตามน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคนไข้แนะนำไว้ด้วยนะคะและนอกจากนั้นยังมี 100 เมนูอาหารคาว 25 เมนูของว่างและ 15 เมนูเครื่องดื่มแนะนำไว้ด้วยค่ะ ด้านในคู่มือเล่มนี้นะคะ ก็ปริ้นสีทุกหน้าตัวหนังสือตัวใหญ่นะคะ อ่านได้ง่ายชัดเจนมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะ ก็กดติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ หรือกดที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ